แล้วก็วันเสาร์ก็คือพระธาตุนครอยู่ในอำเภอเมืองนั่นเองนะครับนี่คือที่มาของพญานาคหรือพญาศรีสัตตนาคราชทั้งเจ็ดมารวมเป็นองค์เดียวคือพญาศรีสัตตนาคราชเพราะฉะนั้นใครมาขอพรแล้วก็จะเบิกอริยทรัพย์อริยทรัพย์ก็คือทรัพย์ภายในก่อเกิดทรัพย์ภายนอกคือความดีของเราถ้าเรามีศีลเรามีศรัทธาเรามีหิริเรามีโอตตัปปะเรามีจาคะคือการพัฒนาตัวเองแล้วเรายังมีซึ่งปัญญา นะครับจาคะและพหุสัจจะพหุสัจจะนี่คือการพัฒนาตัวเองจาคะคือรวยแล้วเราก็ต้องบริจาคไม่รวยก็บริจาคได้มาช่วยด้วยแรงอย่างที่แอร์เอเชียมาก็เอาแรงมาช่วยอบจ.ภูเก็ตก็มาขอเสียงอบจ.ภูเก็ตอยู่ไหนนายกอบจ.มาด้วยเห็นไหมฮะนายกอบจ.สกลนครอยู่ไหนครับมาด้วยเห็นไหมฮะมาทั่วทุกสารทิศเอาแรงมาช่วยเอาใจมาฝากมาอธิษฐานจิตร่วมกันที่นี่เพื่อเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไม่ใช่รวยแต่เงินนะฮะแต่รวยด้วยน้ำใจรวยด้วยความสุขรวยด้วยสุขภาพวันนี้ขอบคุณท่านสมชายวิทย์ดำรงนะครับที่ท่านได้กรุณาเป็น ผู้ที่ริเริ่มโครงการลานพญาศรีสัตตนาคราชและสร้างองค์พญาศรีสัตตนาคราชให้เป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจและเป็นสิริมงคลกับพวกเรามานครพนมต้องชมสามที่สุดศักดิ์สิทธิ์ที่สุดองค์พญาศรีสัตตนาคราชองค์พระธาตุพนมและพระธาตุประจำวันสวยที่สุดมองไปข้างหน้าเลยครับ วิวฝั่งโขงที่มีภูเขาหินปูนและ อีกที่สุดหนึ่งก็คือชาวนครพนมมีน้ำใจที่สุดนะครับขอเสียงนะครับสาธุการให้ท่านสมชายวิทย์ดำรงด้วยครับสาธุสาธุสาธุและในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตนะขอบารมีองค์ปู่พญาศรีสัตตนาคราช องค์พญานาคทั้งเจ็ดที่ปกปักรักษาขุมทรัพย์ที่องค์พระธาตุพนมพญานาคทุกๆตนและทวยเทพเทวาได้โปรดปกปักรักษาชาวนครพนมและทุกๆท่านที่อยู่ณที่นี้ให้รุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีอยู่ตรงนี้อยู่ที่นี่ด้วยนะมะพะทะจะภะกะสะเวสสะพุทธะนะโมพุทธายะเศรษฐีอยู่ตรงไหนครับขอเสียงเศรษฐีหน่อย แล้วมหาเศรษฐีอยู่ตรงไหนครับ อภิมหาเศรษฐีอยู่ไหนครับขอบพระคุณครับขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านเจียนะครับที่ได้กรุณา ท่านนิวัฒน์นะครับ <laughs> อาจารย์นิวัฒน์พูดถึง